Get all the latest on Euronews Now coming up shortly.
หนึ่ง จริงต้องจับดิต้องจับดิ
ฮะ
จับจับตรงนั้นอ่ะเหมือนเด็กอ่ะจับเลย
จริงเหรอ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพ่อทำได้เองได้
โอ้โห
เบาเบาผิวเลย
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยได้ไหม
เบาผิวเลย เนี่ยนี่นะ
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ
เออใช่ถ่ายอยู่
หนึ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
โอ้ย พ่อด้านไหนหนักกว่ากัน อ้ายคุณตา ว้ายแครอทเลย อีจิ๋ว
แรงเยอะไหม